อิงฟ้าชาลอตพี่ฟ้า สวย
โอ้ยสวยมาก สวยมาก
เขาว่าอุ้ยเหมือนงานแต่งเลยอ่ะ
สวยมาก
สวยมาก
บ๊ายบาย
นั่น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 
Love You Skip หลงรักผิดหลงรัก Destiny ครับแฟนคลับอิงฟ้าชาล็อตครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จริงเขาจำนะเขาร้องได้แล้วเนี่ย เขาร้องได้ท่อนเดียว เออแต่งงานปะเนี่ย คือแต่งงานกันเหรองง อ๋อ เนี่ยว่าที่ตะโกนได้ตะโกนแต่ถ้าสมมติเจอตัวจริงก็ไม่พูดอะไรเลย เอาแบบที่เขาไม่เห็นนะเข้าใจว่า กลัวเขาน้อยหน้าใครไม่ได้ แต่งอนไม่อยากคุยด้วย
เขาเหมือนแฟนกันปะ เห็นจริงขอบคุณแขกที่มาร่วมงาน
ขอบคุณแขกอุ้ย ขอบคุณแขกที่ให้เกียรติทุกท่านนะคะ เหมาะสมกันมากถูกต้อง พูดอีกก็ถูกอีก ไม่รู้
เหมือนงานแต่งอ่ะ
ขอบคุณแขกอ่ะ
เหมือนคุยกับแขก
เห็นได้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  นี่เหมือนจริง
เนี่ยบอกแล้วว่าคุยสัญญา
เหมือนไอ้นั่นนะคะ เหมือนไอ้นั่นเลยค่ะ ประตูอะไรวะอ่านไม่ทันว่ะ เหมาะสมมากค่ะเหมือนมากเลยดูดิดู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  ดูดูดูดิดูกล้องดิ ไปไหนอะ
เนี่ยแหละ service จากชาลอต
น้องชา น้องชาเจอกันพรุ่งนี้นะ เจอกันนะ เอ้ยน่ารักอ่ะ ไอชาล็อตมันน่ารักอ่ะ